สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับ ทำตามคำพูดเชียงใหม่ก็แค่ปากซอย ก็อตขับรถจากกทม.ไปเซอร์ไพรส์ริชชี่ ก็อตหวานอย่างต่อเนื่องขับรถจากกรุงเทพไปเซอร์ไพรส์ริชชี่ ทำตามที่พูดไว้เชียงใหม่ก็แค่ปากซอย หลายคนแซวคลั่งรักไม่แผ่วจริงๆ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่พัฒนาความสัมพันธ์จนมาเป็นคู่จริงสำหรับคู่ของพระเอกก็อตอิทธิพัทธ์กับนางเอกสาวเรียบร้อยริชชี่อรเณศและตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันจะเห็นภาพความหวานทั้งคู่ในหลายโมเมนต์ที่เขาดูแลกันและกันอย่างน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ล่าสุดในช่วงวันหยุดยาวกับเทศกาลสงกรานต์ริชชี่ได้เดินทางกลับบ้านที่เชียงใหม่ไปหาครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่สาวและน้องชาย เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ เพราะต้องห่างไกลกันและขอไปพักผ่อนไกลๆด้วย ก็จึงได้ทำเซอร์ไพรส์ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เพื่อที่จะได้เห็นหน้าและอยู่ใกล้ริชชี่ ทำเอาแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วต่างเข้าไปแซวในไอจีกันยกใหญ่เลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าก็อตเป็นหนุ่มที่พูดจริงทำจริง เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเชียงใหม่ก็แค่ปากซอย ทำไมจะไปหาริชชี่ไม่ได้ ปรบมือให้พ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้จริงๆ หวานไม่แผ่วเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ